เอาละกันเอาละกันเอาสิไปใส่เฮ้ย ผู้ใดแตกเบิดก่อนผู้ใดชนะเด้อเอ้ยเอ้ย สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องปีใหม่มานำเสนออีกแล้วเด้อค่ะ เป็นผ้าถุงลายสวยๆค่ะ ชอบลายใด กะ เล่นลายมาได้เลยเด้อค่ะ ID ไลน์ เฟซสม หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ 0982033802 ค่ะ มีให้เลือกหลายลายหลายแบบค่ะสองผืนนี่สิเป็นผ้าไหมเด้อค่ะผ้าไหม สีเขียวนี้จะสองตะขอนะคะ ส่วนสีเหลืองนี้เหลืองดำนี้จะสามตะขอค่ะ จะเป็นเสื้อก็มีนะคะ เสื้อแขนแดงแขนน้ำเงินขาวล้วน เป็นกระเป๋าก็มีนะคะ เสื้อแดงนี้ free size ค่ะ ใส่ได้ทุกไซส์เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจพื้นไหน ทักมาได้ ID Line เฟซสม FACESOM เฟซสมค่ะ หรือจะเป็นเบอร์โทร 0982033802 ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่ ทุกท่านที่มาอุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ ก่อนจะดูคลิปขอ1แชร์1ไลค์นะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจของพวกเราชาวช้างนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งพ่อกับลูกสิเฮ็ดหยังกันนี่ มีอุปกรณ์อีหยังนี่ทำอะไรครับ
โป่งครับลูกโป่ง หาของเล่นให้ลูกสาวเล่น
น้องเป้สูบได้บ่นั่น
มีเครื่องมือครับเป้
เออหนูปูงยังหน่อยกว่าคนแท้
มันไม่เท่ากันครับ
โอ้มันไม่เท่ากันครับ เอาสูบให้น้องฟ้าวได้น้องให้เล่น
เอาสูบมัดปะบัดนี้มัด
สิให้น้องเฮ็ดอีหยังนี่ สูบโป่งให้น้องนี่ ให้เล่นอีหยังนี่
เหรียญนี้ยังครับ
ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs>
นี่เป็นลูกหัวใจอย่างดีเลยครับสวย พาลูกสาวเล่นยำแรง เป็นบอก เหยียบลูกโป่งติ เขาเอื่นเกมอีหยังเนาะเหยียบลูกโป่งนะ
เป็นตาได้เล่นง่ายบ่
เดี๋ยวครับก่อนจะเล่นเป่าโป่งก่อนครับ
อุปกรณ์
ท่านจะเป่าแล้ว อะไรกับเป่าเอาไม่มาเป่าวะเป่าเลี้ยวเป่าเลี้ยว กดออกก็ยางมัดคือพ่อนี่
ปลดจังนานแม่กำลังสิว่าปลดจังสั่นโป่งมันสิปลิว
อุ้ย มันเป็นตาเลี้ยวบ่
ซุบไหม ซุบเข้าแห้งๆ
สู่พ่อบ่ท่านพ่อบ่นี่
น้องปีใหม่อยากเล่นนะได้พุ่นน้องปีใหม่ยังหวนอยู่พุ่นน้องปีใหม่อยากเล่นแล้ว
ลมแห้งเลยนี่ <laughs>
<laughs> ด่ากระตกใจ <laughs> ด่าสะเดิดเลย
โอ้ลมแห้งดีแต่ดังปันเหื่อย่นเลย
เป่าปากอย่าออกดากเด้อ เอาสูบได้บ่เอา
พอได้สองหน่วยแล้วนี่
ดันลงแห้งๆไหมลูกดันจุกหมองนั้นมันลงแห้งๆ
พอได้สองลูกแล้วเด้อ
ดันดันดันหัวโป่งลงแห้งๆมันจังสิได้
มันเป็นตาได้จักอันบ่นี่
เป็นตาน้องได้เล่นย้อนบ่
โป่งมีแต่สีงามๆเลยเรียกมาให้ลูกสาวเล่น
คือสิบ่คือแท้คนสูบโป่งนี่โอ้โอ้ เอา
<laughs> เครื่องสูบอะไร
ถอดออกแล้วเสียจังใดบัดนี้เอา
เตะกระเป๋าจังไหน
โอ้ แก้มโป่งเลยอืด
นี่ โอ้ อีหลี
อืด
เด้งหลายไม่กี่โตดเด้
อย่าตดเด้ออย่าตดเด้อ <laughs>
<laughs>
เก็บพุงแก้มได้บัดเดียวมือแรง
น้ำลายไหลครับ
<laughs> ยันแตกกัน เพื่อนน้องเพื่อนน้องเอา เป่าอีก บอก สูบบ่ทันใจเอาปากดีละเป่าเอาว่าซั่น
เอายางมัดคือพ่อนี่
ได้แล้วเอาให้พ่อมัดให้
มัดว่าเป็น
เก่งเก่งเก่ง น้องสิได้เล่นย้อนอยู่ตัวนี่ ปุ่นสาวนางงามย่างเฮินอยู่ปุ่นค่ะล่อตาเล่นลูกโป่ง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เอาละกันเอาละกันเอาสิไปใส่เฮ้ย <laughs> ผู้ใดแตกเบิดก่อนผู้ใดชนะเด้อเอ้ยเอ้ยเอาตอนนี้ <laughs> พี่จะเหยียบของน้องได้บ่เอาของพี่แตกหมดแล้วเอา ของพี่บ่แม่นของพี่แตกได้ค่ะน้องเหยียบของเจ้าของแตก น้องเหยียบของเจ้าของแตกแต่ว่า เอาของพี่ใส่ให้น้องขึ้นบัดนี้ให้พี่เหยียบของน้องเนาะพี่สิมีความสามารถเหยียบแตกบ่ <laughs> เอาเป็นจังได๋ <laughs> ปีใหม่คือมาเล่นนี่ ปีใหม่เล่นแม่เล่นแม่พี่เป็ดจะเหยียบโป่งเด้ เหยียบเจ้าของแตกแล้วนั่น <laughs> บางปีเพิ่นก็ย่านเพราะพี่เพิ่น อยากสิเหยียบโป่งแตกแต่ว่าย่านก็ เอาคันได้เอาน้องโป่งน้อยๆอยู่ข้างในเอา
อีกลูกหนึ่งครับลูกหนึ่งครับ
เอา พี่เป้มีความสามารถบ่ <laughs> เอาก็เหยียบของน้องได้เอา น้องแลนหาของกินนะ เอากันเหยียบได้ เออพี่ปีนี่แต่แม่ปี ปีนี้แต่แม่ปียืนให้เขาเหยียบเสย เอากันแตกเอา เอาโป่งหน่อยเอา เอากันแตกเอาเอาโอ้ขนาดน้องยืนให้เหยียบเลยดิเอาเอา เอาน้องให้โอกาสยืนให้เหยียบแล้ว แตกบ่ เฮ้ยเอากันแตกเอาโอ้ เล่นแบบนั้นเล่นตัวนี่ พี่เป้ขี้โกงเด้อพี่เป้ขี้โกงเอาไม่กิม <laughs> ไม่กิมได้กับว่าแตก เอาน้องให้โอกาสละได้เหนียว ก่อนเอากันเฮ็ดแตกเอา
ฮะ ไม่ยังกินไม่เป็น
เอา
มีของกินนำ
ความสามารถของพี่เป้พี่เป้เตะจังได <laughs> ไม่จำนำมันว่าแตกเด้อ ขนาดน้องยืนในจนดานะ <laughs> เอา
โอ
บ่แตก้ กิ้ว
เอาผู้ใดชนะเอ้ จาก่อน
ปีใหม่ชนะ <laughs> ปีใหม่ชนะแล
แพนด้าก็อยากเล่นน้ำครั้บ
ว <laughs> วิธีการ หลังจาก
ยาวยาว
เล่นเหยียบลูกโป่งเสร็จแล้วนะคะ
ยาวยาวยาว
ฝ่ายชนะคือพี่เป้นะคะ บนคอนะคะ <laughs> ผู้ใดชนะผู้นั้นได้ขี่เนาะ ถ้าแม่นว่าพี่ปีน้องปีชนะพี่ปีเดียวพี่เป้สิเอาน้องโทนบ่ ฮะ <laughs> ยิ้ม ไปกินหญ้านะคะ ออกกำลังกาย เล่นเสร็จแล้ว ไปผ่อนคลาย เพิ่นได้เพิ่น กอด
ม่วนบ่ครับสนุกไหมครับ
กอด
สนุกไหมครับ พี่เป้พาเล่นสนุกไหมครับ สนุกไหม สนุกไหมครับ สนุกขอเสียงหน่อยสนุกขอเสียงหน่อย
เนี่ย คนข้างบน มือกาวบนนี่มือกาวบนนี่ จับดีๆนะ เวลาน้องสวัสดี พุ่นขอข้างบนอีก
เอาป้อน
จะ
<laughs> ขอเลื่อย หมดแล้วก็บอกน้องเป็นหยัง
จะก่อน
แน่ สั่งได้ค่ะสั่งได้
เที่ยวต่อครับตอนเย็นๆออกกำลังกายครับ
ขอกันอยู่นี่ล่ะจะได้กินหญ้าบ่มื้อนี้
ถามมาต้องให้น้องพี่ไม่พี่เตะขึ้นได้บ่
เออคนละเทื่อเด้อ
ครับน้องไว้บ่น น้องน้อย300 ปอนด์ แต่กิโล100 กิโล200 300 300 กิโลเนี่ย
เดินโชว์บั้นท้ายสวยๆนะคะ
เป็นกิโลกรัม
เดี๋ยวเราจบคลิปนี้แล้วเราก็จะไปพาปีใหม่ไปหาผู้บ่าวบัวบานนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่นี่หรือว่าอยู่บ้านหนองบัวนะคะ ควันหน่อยเฮา
เดิน เที่ยวหา เพื่อนเล่นก่อน
แดดร่มลมตกก็เดินหาเลาะบ้านอีกก่อนค่ะ ได้เวลาเลาะ
ตามทางก่อน
ไปจอบเบิ่งก่อนผู้บ่าวอยู่บ่
จบซ่อมเลย คุณบัวบานอยู่ไหมครับ
บ่แม่นมี FC มาหาติ
กิน
โอ้ป้าพี่ กินหญ้าเอากินหญ้า เสร็จองครักษ์ องครักษ์หลาย ปีใหม่ตกใจองครักษ์ องครักษ์บ้านพี่บัวบานหลายแถ สุดท้ายนี้เราก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องพังปีใหม่ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะเราก็ขอขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะคะแล้วก็ ขอขอบพระคุณ น้องเสือน้องสิงห์มากๆนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็แม่แม่ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ จ้าสวยจ้ากัน <laughs> คนกลางบนยัง